แล้วก็มาถึงการพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะโรง ประจำปีพุทธศักราช 2559 นะคะ ไพ่ที่หยิบได้ใบแรกก็คือไพ่ที่ชื่อว่าประธานทรัพย์ ตามด้วยไพ่ใบที่2ที่ชื่อว่าปราดเปรื่องเรืองเวท และไพ่ใบที่3ที่ชื่อว่ามหาราชานะคะ ไพ่3ใบนี้ถือเป็นไพ่ที่ใหญ่ ในจำนวนไพ่ทั้งหมดของไพ่บารมีศรีคเณศนะคะ ไพ่ที่ใหญ่ในที่นี้หมายถึงว่าเป็นไพ่ที่ดีมีมงคล ถ้าถามเรื่องของการงานบอกได้เลยว่าปีนี้ คนที่เกิดปีมะโรงสอบผ่านทุกๆรูปแบบค่ะ เรียกว่าผ่านฉลุย จะมี backup ที่ดีหรือมีนายทุน มาอุปถัมภ์เรียกว่าถ้าเป็นชายดวงนารีอุปถัมภ์ทั้งการงานการเงินทีเดียวเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยกับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ส่วนเรื่องของความรัก บอกนิดนึงว่า ถ้าเป็นความรักที่ผู้ใหญ่แนะนำหรือจัดสรรให้ เป็นความรักที่ดีเยี่ยมดีเลิศ แต่ถ้าหากว่าเป็นความรักที่คุณเมียงมองหรือตัดสินใจเอง ต้องชะลอแล้วก็ยับยั้งไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปปีพุทธศักราช 2559 คนที่เกิดปีมะโรงติดในหนึ่งของ top five ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดถ้าหากว่ามีโอกาสอยากให้คนเกิดปีมะโรง เสริมดวงชะตาตนเองให้เจิดจรัสรุ่งเรือง รุ่งโรจน์มากยิ่งยิ่งขึ้น ก็คือการหาโอกาสไปกราบสักการะพระธาตุประจำปีเกิดของตนเอง ก็คือพระธาตุพระสิงห์อยู่ที่วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ